สวัสดีค่ะ นักเรียนที่รักทุกคนนะคะ วันนี้ก็ตรงกับวันศุกร์ที่ ยี่สิบ เดือนสิงหาคมนะคะ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ก็เป็นวัน ศุกร์สุดสัปดาห์นะคะ ก็มาพบกับคุณครูอารมณ์นะคะ และวันนี้ก็เป็นวันสุดท้ายของการเรียนในหน่วยที่สาม เรื่องของการวัดความยาวนะคะ ซึ่งในวันนี้ ก็เหมือนเดิมเลยค่ะ ก็ให้นักเรียน ได้นะคะทำแบบฝึกหัดในหนังสือเรียน แบบฝึกหัดคณิตศาสตร์เล่มที่หนึ่งนะคะ ในเรื่องของการสร้างโจทย์ปัญหา วันนี้เรามาสนุกกับการสร้างโจทย์ปัญหากันนะคะ แล้วก็มาเรียนกันไปแล้วนะคะก็ให้นักเรียนทำในหน้า หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด หน้า หนึ่งร้อยยี่สิบสอง ครูก็จะให้นักเรียนได้สร้างโจทย์ปัญหาแค่ข้อเดียวนะคะ พรุ่งนี้ก็เป็นวันเสาร์อาทิตย์ นักเรียนก็ไปฝึกสร้างเองได้เลยนะคะ เอาเรามาดูกันค่ะ ว่าในเรื่องของการสร้างโจทย์ปัญหานะคะ มันเป็นยังไง นักเรียนก็ดูนะคะ รูปภาพประกอบนะคะ มีสนามเด็กเล่น บ้านนกนะคะ ตลาด ที่ทำการไปรษณีย์ โรงพยาบาล โรงเรียน ไอ้ตรง ตรงนี้เป็น สถานีรถไฟฟ้านะคะ ซึ่งแต่ละที่นี้ก็จะระยะห่างกันนะคะ มันจะอยู่ห่างกันระยะทางจากบ้านนกมาตลาด เป็นระยะทางเท่าไหร่เนี่ยนักเรียนสามารถเอาไปสร้างโจทย์ปัญหาได้มากเลยค่ะ ได้หลายข้อเลยนะคะ ก็นักเรียนก็ดูแนวโจทย์ปัญหาที่เราเรียนผ่านมานะคะ ก็สามารถมาสร้างเป็นโจทย์ปัญหาได้โดยเอาสถานที่จากรูปภาพเหล่านี้นะคะจาก ทีนี้ลองมาดู ฝึกนะคะ ฝึกคิด ฝึกคิด ข้อตรงนี้ก่อน ฝึกตอบคำถามกันก่อนว่าเราจะ คิดยังไงจะตอบยังไงใช้วิธีไหน เอาความรู้จากที่ได้เรียนไปนะคะ มาใช้ นักเรียนดูค่ะ เอาลองอ่านนะคะ อ่าน ก็ถามเราว่ายังไง นกเดินทางจากบ้าน ไปที่ทำการไปรษณีย์ ด้วยเส้นทางใดใกล้ที่สุด เป็นระยะทางเท่าไหร่นะคะ ก็ถามว่านกนะคะ เดินทางจากบ้านไปที่ทำการไปรษณีย์ บ้านนกอยู่ตรงนี้ นกจะมาที่ทำการไปรษณีย์ นักเรียนคิดว่า นกจะใช้เส้นทางใดนะ เส้นทางไหนที่ใกล้ที่สุด และเป็นระยะทางเท่าไหร่ นักเรียนดูนี่บ้านนก นี่ที่ทำการไปรษณีย์ นกสามารถเดินได้สองทางนะคะ จากบ้านนกทางแรกก็คือผ่านตลาดและไปที่ทำการไปรษณีย์ หรือจากบ้านนก ผ่านสถานีรถไฟฟ้า และมาที่ทำการไปรษณีย์ คุณครูให้นักเรียนคิดก่อนว่านกจะผ่านเส้นทาง ไหนที่มันใกล้ที่สุด ระหว่างผ่านตลาด กับสถานีรถไฟ ติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอก แต่ละคนเอาให้มีคำตอบในใจไว้นะคะเดี๋ยวเรามาดูกันว่า มาเฉลยกันว่าที่นักเรียนคิดตรงหรือเปล่านะคะ เราจะคิดยังไงดีคิดยังไงเอ่ยให้ได้คำตอบว่าผ่านเส้นทางใดใกล้ที่สุด มาดูกันนะคะ เวลาคิดนะคะนักเรียนก็ต้องเอา ระยะทางใช่ไหมคะเรามาดูตลาดก่อน อ่านักเรียนมาดูก่อน เส้นทางแรกถ้านกผ่านตลาด และไปที่ทำการไปรษณีย์นะคะจากบ้านนก มาตลาดเป็นระยะทางสี่ร้อยห้าสิบเมตรและจากตลาด มาที่ทำการไปรษณีย์อ่าเป็นระยะทาง สามร้อยห้าสิบเมตรนักเรียนก็เอาระยะทางนะคะสี่ร้อยห้าสิบ บวกสามร้อยห้าสิบ ก็จะได้เท่ากับแปดร้อยเมตร นะคะถ้านกเดินผ่านตลาดก็จะใช้ระยะทางแปดร้อยเมตร ทีนี้นักเรียนลองมาดูถ้านกจะผ่านสถานีรถไฟฟ้า จากบ้านนกนะคะมาสถานีรถไฟฟ้าเป็นระยะทาง ห้าร้อยเมตร จากสถานีรถไฟฟ้ามา ที่ทำการไปรษณีย์นะคะหนึ่งร้อยห้าสิบเมตรนักเรียนก็เอาห้าร้อยเมตรบวกกับหนึ่งร้อยห้าสิบเมตรหาได้เท่าไหร่คะ ห้าร้อยเมตรบวกกับหนึ่งร้อยห้าสิบ ก็ได้เท่ากับหกร้อยห้าสิบเมตร แสดงว่าเส้นทางไหนเอ่ยที่ใกล้ที่สุดเส้นทางไหนคะ ตรงกับที่คิดไว้หรือเปล่าเมื่อกี้ อ่าเฉลยติ๊กตอกติ๊กตอกดังนั้นนกเดินทางจากบ้านผ่านสถานีรถไฟฟ้าไปที่ทำการไปรษณีย์ใกล้ที่สุดนะคะ ถูกไหมเอ่ยอ่าคิดว่าคงถูกกันทุกคนนะคะ เป็นระยะทางที่ใกล้รุ่นระยะเวลาไปได้เลยนะคะ ทีนี้เรามาดูกัน หน้าหนึ่งร้อยยี่สิบสองนักเรียนเปิดไปเลยเดี๋ยวคุณครูจะให้นักเรียน สร้างโจทย์ปัญหากันอ่าเราจะสร้างกันยังไง จากเมื่อกี้ สร้างได้หมดเลยนะคะเอาครูอารมณ์ยกตัวอย่าง ยกตัวอย่างให้ข้อหนึ่งนะคะให้นักเรียนไปสร้างเอาเองเลย จากภาพทั้งหมดคุณอารมณ์ครูอารมณ์ยกตัวอย่างถ้าเราจะนำมาสร้างเป็นโจทย์ปัญหา นะคะ ครูอารมณ์ก็สร้างว่ายังไงอ่านักเรียนดู ระยะทางจากบ้านนกไปสนามเด็กเล่นสามร้อยเมตรจากบ้านนกไปสนามเด็กเล่นสามร้อยเมตร ระยะทางจากบ้านนกไปตลาดสี่ร้อยห้าสิบเมตรนะคะจากบ้านนกมาตลาดสี่ร้อยห้าสิบเมตรครูอารมณ์ถามว่า ระยะทางจากบ้านนก ไปตลาด มากกว่าระยะทางจากบ้านนก ไปสนามเด็กเล่นเท่าไหร่ อ่าง่ายๆใช่ไหมคะเนี่ยจากภาพนี้คุณอารมณ์ก็มาสร้างเป็นจุดปัญหา ในเรื่องของ บ้านนกไปตลาด บ้านนกไปสนามเด็กเล่นนะคะ แล้วก็มาถามว่าบ้านนกไปตลาดเนี่ยมันมากกว่า บ้านนกไปสนามเด็กเล่นเท่าไหร่ข้อนี้ใช้วิธีไหนหาคำตอบเอ่ย เราสร้างโจทย์แล้วเราก็ต้องหาคำตอบด้วยนะคะใช้วิธีการ ลบใช่ไหมคะนักเรียนก็ มาแสดงวิธีการนะเหมือนที่เราเรียนไปนะคะ ระยะทางจากบ้านนกไปสนามเด็กเล่นสามร้อยเมตร ระยะทางจากบ้านนกไปตลาดสี่ร้อยห้าสิบเมตร เพราะฉะนั้นมาตอบคำถามที่โจทย์ต้องการทราบระยะทางจากบ้านนกไปตลาดมากกว่าระยะทางจากบ้านนกไปสนามเด็กเล่น เอามาลบกันนะคะสี่ร้อยห้าสิบ เมตรลบสามร้อยเมตรก็จะได้เท่ากับหนึ่งร้อยห้าสิบเมตร นะคะไม่ยากเลยนะคะการสร้างโจทย์ปัญหา นักเรียนคิดไว้เลยว่าโจทย์นี้ฉันจะใช้วิธีบวกหรือฉันจะใช้วิธีลบนะคะและนักเรียนก็เอาสถานที่ ระยะทางก็มาเขียนสร้างเป็นโจทย์ปัญหา นะคะคุณครูว่าอารมณ์ครูอารมณ์ให้นักเรียนทำแค่หนึ่งข้อนะคะในเรื่องของการสร้างโจทย์ หน้าหนึ่งร้อยยี่สิบสองนะคะ ก็หวังว่านะคะในเรื่องของการวัดความยาวนะคะตั้งแต่ เราเรียนกันมาเรื่องของการวัดเป็นเมตรเป็นเซนติเมตร การเปรียบเทียบนะคะโจทย์ปัญหาความสัมพันธ์ ระหว่างหน่วยเมตรเซนติเมตรอะไรอย่างเนี้ยที่เรียนกันมาทั้งหมดคิดว่านักเรียนคงจะเข้าใจนะคะ และก็สามารถไปทบทวนนะคะบทเรียนย้อนหลังได้ แล้วก็อย่าลืมนะคะ งานที่ครูสั่งไปขอให้ทุกคนได้รับผิดชอบนะคะเพื่อนักเรียนจะได้เก่งขึ้น นะคะได้มีความรู้เพิ่มมากขึ้น นะคะสำหรับวันนี้ ก็ครูอารมณ์ก็ขอพบนักเรียนเพียงแค่นี้ค่ะสวัสดีค่ะจุ๊บจุ๊บ